เดี๋ยวเช็คหอเอง
ประตูปิด แหลก เอ้ยใครก็ได้เช็คไอ้เล็งประตูนี้หน่อยเล็งประตูนี้หน่อยเล็งประตูนี้หน่อย
เล็งอยู่พี่
เล็งนะเล็งนะเล็งนะ มีของลอย
โอ้โหสองตายหนึ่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 ง
ตาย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 
ของลอย
ยังไง
เดี๋ยวอยู่ด้านนอกเดี๋ยวอยู่ด้านนอกรอ
ตายหมดตายหมดตายหมดเป็นไงบ้าง
อยู่นอกอยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก
สวย ผมตายผมตาย
ตายหนึ่งนายครับ เค เอ หนึ่งนาย
เอา Dot เปิด หมด ศพเต็มเลย
ชี้อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหก็ว่ามันแหลกๆประตูนี้ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
มันแหลกตอน ตอนพี่วิ่งไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกตอนพี่วิ่งเข้ามามันแหลกๆพอพี่เปิดประตู
เปิดประตูให้หน่อยดิ
เปิดประตูเปิดประตูกดสวิตช์
เปิดประตูเหรอ
อ่ากดสวิตช์กดสวิตช์สวิตช์ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือสวิตช์ซ้ายมือ สวิตช์อยู่ซ้ายสวิตช์อยู่ซ้าย กด เนี่ยออกไปเห็นยังอ่ะ
อืม
ที่แรกผมอาจจะเป็นคนเข้าเอง
อ้าว
<laughs> เจวิ่งแทรกเข้าเลย
โหพี่พี่หมอเข้าไปพี่หมอไม่รอดหรอกแม่งเล็งรอเลย
ใช่
มันเล็งรออยู่แล้ว มันได้ยินอะ
นึกว่าจะพีคไงนึกว่าจะพีคเช็คไงแบบว่าพีคเช็คเฉยๆอะแบบพีค
เออ
เปิดประตูแล้วให้ยิงดีกว่าพีไฟไปเลย
ปุ๊บแล้วก็งกกลับมาก่อนอะไรเงี้ย
ไอ้
เห็น
แป๊บนึงดิ ของเยอะมาก
มันเปิดแฟลชยังไงนะ
กดตัว L
อ่าอ่าเฮียรู้
เดี๋ยวมาแป๊บ
จาก จากห้าเหลือสี่
<laughs>
เฮ้ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้นะ ไม่ต้องนับหรอก
เปิดเลย ดูมุมซ้ายอยู่
เดี๋ยวนำให้ เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้
ถ้าคนอื่นเข้ามาเห็นเห็นไฟมันเราก็เห็นใช่ปะ
เห็น
จะเห็นเท่ากันนี่วิชั่นจะเห็นเท่ากัน
อ่าต่างคนต่างเห็นนะใครยิงก่อนชนะ
แต่พี่หมอชนะแน่ถ้ามันปิดไฟอ่ะ
อืม แบบวัดกันเลย
พี่หมอชนะชัวร์
ชนะ มันลงวันนั้นมารอบแรกผมเก็บกินเรียบอ่ะ
เย้
สโคปติดใน
<laughs> สกุลติดได้ ไม่มี พี่เข้ามาข้างในแล้วพี่เข้ามาในห้องวาวแล้วเปิดไฟได้
เปิดไฟแล้วพี่ โอเค
อ่ะโอเค
โอเคเปิดไฟละ
นะวางกับดักเลยตอนนี้เนี่ยโอกาสทอง
แปดแท็บ
โอเค
ทำงาน
อ่ะ มุมไหนเอ่ยทางลงใช่ไหม
ทางลงทางลงฝั่งเอามาข้างใน
ตรงนี้เนาะ
ใช่
เอาวางล็อกล่างเนาะทางนั้นเผื่อมันไม่เห็น อ่ะวางละ นี่นะนี่นะถูกนะโอเค
เอ่อทุกห้องเคลียร์
โอ้ยโคตรจะเนียน
เปิดประตูเปิดมันก็ได้นะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ไปยิง
มีเสียงมีเสียงยิงนัดหนึ่งเมื่อกี้
เออ แป๊ะเลยอะ
ใช่
มีเสียงแปะ
ใช่ใช่ใช่
พี่หมอผมกลัวพี่พี่หมอ
มีคนยิง มีคนยิง
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีคนมีคน ด้านนอกด้านนอกน่าจะด้านนอกเลยตัวเนี้ย
รอ รอรอมันเหยียบ bear trap รอมันเหยียบ bear trap
อันนี้วัยรุ่นเดินมานะไม่ต้องตกใจ
ได้เลย
หนึ่งศูนย์หนึ่งกับโมหนึ่งกับหนึ่งกับ เอ เค เอ็ม เอาไหนกิบดีวะ
เดี๋ยวมีอาบน้ำไหม
ยังไงมันก็ต้องเปิดไฟเช็คเหรอวะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่มันมันเปิดมาเลยไม่ต้องห่วง
ครับ
เห็นแสงรอดมาแน่นอนอะ
ผมขึ้นไปนะ
อืม โอเค
ปืนอยู่ในน้ำอีกสองกระบอกเดี๋ยวค่อยลงเอาต้องไปตั้งรับก่อนดีกว่า
อยู่กันคนละมุมคนละมุมคนละคนละรู
เอาแล้วโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอแต่ผมยืนอยู่ในห้องอะ
นี่
มาแล้ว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 มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว incoming incoming incoming
แล้ว
โอ
ปิดไฟปิด
ปล่อยมัน
เคโอเค
ไฟปิดไฟ
ปล่อยมันปิดแล้วปิดแล้ว
ลงมานะเข้าประตูตรงมิกหลังคุณ
หลังพี่บอสอ่ะ
หลังกำแพงคุณ เออพี่บอสพี่บอสพี่บอส
มันเห็นผมปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันไม่ได้เหยียบ bear trap
มันยังไม่ได้เข้ามามันยังไม่ได้เข้ามา มันมีสองตัวสองตัวตัวหนึ่งชิดกำแพงแล้วแหงเอ้ยยิงไม่ทัน
รอชัวร์ก็ได้พี่
ข้างประตูมันปิดประตู
ปิด
มันไม่เห็น
ปิดประตูปิดประตู
ประตูปิดประตูเปิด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 พัดมองเปิด
เปิดไฟเหรอ
ผมเปิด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 
ผมปิดไฟ
ปิดไปปิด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 
เฮ้ยผมปิดไฟ เฮ้ยผมตายไอ้เหี้ยเอ้ยมันชี้มุมยิงมันรู้มุมผม้
โอ มันตายหนึ่งนะยิงมันตายตัวหนึ่งเห็นไหม ตายว่ะแม่งเอ้ย
เหี้ย
มาอยู่ใต้บันไดตัวหนึ่งใต้บันไดตัวหนึ่งพี่บอส
แป๊บนึงแป๊บนึงน่าจะตายตัวนึง
ตายตายตายตัวหนึ่งผมยิงไปตายไปตัวหนึ่ง
มาอยู่ตรงบันไดตัวหนึ่ง
มองไม่เห็นว่ะ เฮ้ยมันมันพันแผลอยู่
พี่บอสเปิดประตูได้ป่ะพี่
เฮ้ยน่าจะตายน่าจะตายนะ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มันโดนแก๊สน้ำตามันโดนแก๊สน้ำตา
ผมซ้ำศพ
มันมันมีตัวไออยู่นะพี่มันโดนแก๊สน้ำตา เอาพี่ไอนี่ว่ะ
เอ้ยแล้วผมก็โดนแกน้ำตาเอ้ย
โอ้ยอยู่ใกล้ไม่ได้พี่ออกมาตั้งรับ เดี๋ยวผมแกล้ง reload นะพี่คุมไม่ด้วย
พี่มองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยมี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 
สู้กับเวียดด้วย
ยังมองไม่เห็นเพื่อน เออกูกูแจม
น็อกป่ะพี่บอส มันยังไม่น็อกเลย
ไอ้เหี้ยกูตาย
หมดหมดหมดโว้ยเอ้ยสามตัว
สวยพี่สวย
แล้วทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยทีเนี้ย
ก็
ไปเติม
โชคดี
วิ่งไปเติม
โชคดีโชคดี
ไปเติมอยู่เนี่ย
กำลังเดินขึ้นมา
ไปเดินวะ
ผมผมผม
ไอ้ Dot ไอ้ Dot ไอ้ Dot ไอ้ Dot
มีซากรถสีแดงว่ะ
เลยไปอีก
เตรียมเข้านะ
อาหารเหลืองเออ
ฮัลโหล
เออ
เตรียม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 
เข้ามา
ตื่นตื่นตื่น
ไป
โกโก้โกโก้โกโก้
ตื่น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 
เอ้ยเปลี่ยนกระเป๋าก่อน
ผีมา
เฮ้ย
เลยกู
เอาเอาเอาปืนคนแล้วก็
ผมสหัวสว่างว่ะไม่มืดว่ะ
อักอักผมอยู่ในอักผม
ตอนนี้มันยังไม่มืด
เอาใครเอาอาร์คเอาอาร์คไป
ไม่รู้ไม่รู้เอาไปก่อนเอาไปก่อน มีแค่นั้นแหละเอาดมดมดมเทเลทบี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ห้องลงยังไหนวะเนี่ยเอาอยู่ทางนี้
มาแล้วมาแล้วเคลียร์แล้วโอ้เยอะแยะไปหมดเลยว่ะ ใครยิงใครยิง ใครยิง
มีคนมา
ทุกพี่อะไร
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยดักมุมเดิมไปไป
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
ตามเสียง
โอ้โห
ยสัตว์ใหญ่เลย
ปืนเลยใช่ไหม
ไอสัตว์
ตามตามเสียงปืนเลยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
หลายตัวหลายตัวหลายตัว
ทีนี้ ใส่ใส่ให้พร้อมใส่ให้พร้อม
ประจำ ประจำจุดประจำจุดเต็มเต็มพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
แปดสี่ แปดสี่เหรียญด้วย
ดีนะไอ้เฮียลงมาก่อนเราไม่เจอมันนะ
ตายตายตาย
ห่างกันนิดเดียวเองอ่ะเวลา
เฮ้ย
เฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยโดน
ติดแล้วติดแล้ว
โดนโดนโดน
ยิงมัน
ติดแล้ว ติดแล้ว
ระเบิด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  โอ้ยตายอีกแล้วเหี้ย
อย่ายืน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 
เจ็บสอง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 
เอ้ยกูตายอีกแล้ว
มันปิดประตูไม่ใช่เหรอ
มันปิดประตูมันปิดประตู
ใช่
แล้วผมจะเข้าไปไงวะเนี่ย
เจ็บสองเจ็บสองเจ็บสอง
ไม่นับอย่าไปนับมัน
ว้าว
เสียวเว้ย
ไฟใครอยู่ตรงบันไดวะเนี่ยเอาไฟคนตาย รอรอให้พี่จีไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้ระบบในเช็คให้ก่อน
เอาเจขึ้นขึ้นขึ้นเคลียร์บนถึงบนสุดแล้วบอกนะเดี๋ยวผมตามไป ปิดไฟแล้วนะผมปิดไฟแล้วนะ
ไปนะ
ไอ้สัตว์แล้วกูมืนอะไรวะเนี่ย เออ
เดี๋ยวเปิดให้ไหมเราส่องนะ โอเคไหม
โอเคเอาเลยพี่
เปิด
ตายหนึ่ง มันตายหนึ่งอ่ะ
ตายหนึ่งเลยเหรอ
วิ่งวิ่งชาร์จเลยไหมมันตายหนึ่งละมันตายหนึ่งละ
เอาเอาปะล่ะ
เปิด
นี่ปาแฟดก่อนไหมหรือยังไง
ปาเฟกก็ได้ปาเฟกก็ได้
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมี
มันอยู่ประตู
อยู่ฝั่งนี้
มีมีบ้ามีบ้ามีบ้า
ฝั่งนู้นนะ
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ปิดก่อนปิดก่อนพี่
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ซ้ายเหรอแฟดเตรียม
โอเคโอเคโอเค
เออ
แฟดเตรียมแฟด
ได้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 เอายังเอายัง
คนคน
เอาไงสาม
เอา
พร้อม
สองหนึ่ง
โยน โยนแล้ว
วิ่ง
อันนี้ยิงกาดยิงกาดยิงเช็คยิงเช็ค
ในห้องในห้อง
ตาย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 
ในห้องในห้อง
สองตัวครบสองตัวครบ
เฮ้ยผมสลบผม
ไอ้เหี้ยปรับสีนี้อยู่ลืม
ผมสลบผมสลบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไปเม็ดเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวช่วยพี่เจก่อน
ปั่นปั่น ปั่นแผลหน่อยปั่นแผลหน่อย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เอา
โฮอยู่โฮอยู่
ใครยิงได้วะไอ้เหี้ย
เสียงเหมือน ยิงข้างนอกเลย
ไม่รู้อยู่ดีมัน
เฮ้ยแสดงว่า
ปั่นแผลหน่อยลูก
แฟด แฟดเฟี้ยวอยู่ทันอยู่ทันทันเลย
ทันอยู่ทันอยู่พี่
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกที่เหลืออยู่
แค่เดียวใช่ไหม
ไอ้ พี่บอสชาตรีทนไว้ก่อนนะพี่
โอเค
เปิดประตูเลยนะ ไอ้เหี้ยมันมืดว่ะ
ออกทีละคนนะค่อยๆค่อย
มืดมืดข้างนอกมืด
ปรับเกมมาก่อน
ๆมืดน่าจะปลอด
ปรับแกมมาด้วย
ปิดไฟปิดไฟฮัลโหล
ออกไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
ทางไหนเนี่ย
แป๊บนึงทำ
เออเอาประตูประตู
วิ่งหา
ประตูปิดประตูปิดแป๊บนึงประตูปิดแป๊บนึง
ประตู
ตามมาตามมา